สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการอ่านปริมาตรเป็นมิลลิลิตรนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ ในหน้า 113 นะคะ ข้อ 2 เติมคำตอบ ข้อ 1 นะคะ มีภาพมาให้เป็นน้ำมะม่วงนะคะ อยู่ในกล่อง แล้วก็เทมาเพื่อวัดปริมาตรนะคะ ขีดละ 50 นะคะ 50 100 150 200 250 ข้อ 1 ก็จะอ่านได้ว่า น้ำมะม่วงมีปริมาตร 250 มิลลิลิตร ไม่ยากใช่ไหมคะมาดูข้อ 2 เลยค่ะ เป็นน้ำอัดลมนะคะ ในกระป๋องเทมาแล้วนะคะ วัดปริมาตรอยู่ที่มีแว่นขยายด้วยนะคะ ขีดละ 10 นะคะ 300 310 320 ข้อ 2 ก็จะอ่านได้ว่า น้ำอัดลมมีปริมาตร 320 มิลลิลิตรมาดูข้อ 3 กันเลยค่ะ เป็นน้ำส้มสายชูเต็มแก้วนะคะ แล้วก็วัดปริมาตรนะคะ อยู่ที่ขีดละ 10 นะคะ 10 20 30 ก็จะได้ว่า น้ำส้มสายชูเต็มแก้วมีปริมาตร 30 มิลลิลิตร ถ้าเต็มแก้ว 30 มิลลิลิตร ความจุก็เท่ากับปริมาตรที่เต็มแก้วนั่นเอง ก็จะได้ว่าแก้วนี้มีความจุ 30 มิลลิลิตร มาดูข้อ 4 เลยค่ะ นมเปรี้ยวนะคะ 1 ขวด วัดปริมาตรได้ 80 แล้วนะคะ ไล่ไปขีดละ 1 นะคะ 81 82 83 84 85 นะคะ ก็จะได้ว่า นมเปรี้ยวมีปริมาตร 85 มิลลิลิตร มาดูข้อ 5 กันค่ะ น้ำยาล้างจานเต็มขวดนะคะ เทวัดปริมาตรได้ 1,000 มิลลิลิตร กับขีดละ 100 นะคะ มาถึง 500 แล้วนะคะ 500 แล้วต่อไป 600 700 800 1,000 บวก 800 ก็จะได้ 1,800 นะคะก็จะตอบว่าน้ำยาล้างจานเต็มขวดมีปริมาตร 1,800 มิลลิลิตร ถ้าเต็มขวด 1,800 มิลลิลิตร ความจุก็เท่ากับปริมาตรที่เต็มขวดนะคะ ก็จะตอบได้ว่า ขวดนี้มีความจุ 1,800 มิลลิลิตร เป็นยังไงบ้างคะในเรื่องของการอ่านปริมาตรเป็นมิลลิลิตร ไม่ยากใช่ไหมคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ